ตอนนี้ไปคือจงตั้งใจฟังธรรมเทศนา <c oughs> การฟังธรรมเทศนา <c oughs> ให้รู้จักควาวหมายเทศนาอะไรที่พระองค์ะเทศนาก็ดีหรือครูบาอาจารย์ะเทศนาก็ดี ความประสงค์ของท่านประสงค์อะไรพุทธศาสนาที่พระองค์สอนนั้นสอนให้เห็นทุกข์สอนให้จักทุกข์ไม่ได้สอนอะไรทั้งหมดสอนทุกข์ทั้งนั้น,นซึ่งเป็นต้นเหตุของโลก ที่โลกจะเกิดขึ้นมากระทะเพราะมีทุกข์ต้นเหตุของทุกข์ของโลกนั้นคือตัวทุกข์นั่นแหะไปสอนที่ไหน,นตรงไหนก็นเทศปตรงไหนก็นเทศเทศเรื่องทุกข์นั้นเพราะอะไรเพราะคนเราเกิดขึ้นมามันมีทุกข์อยู่แล้วทุกคน จึงให้เห็นตามเป็นจริงทุกสิ่งทุกส่วนที่เราเกิดเสืนอมาเนได้อวัยวะทั้งฟวงหมดโดน่นอตจะมีทุกขประจาไปทั้งนั้นพระองค์ยังสอนให้เห็นตามเป็นจริงมีแขนมีขามีหูมีตา มีอวัยวะทุกชิ้นส่วนล้วนแ,วแต่ทุกไปจำกในทางนั้นแต่คนเราไม่มองเห็นตาก็เป็นทุกหูก็เป็นทุกจมูกเลี้ยงกายก็เป็นทุกอวัยวะทุกชิ้นส่วนเป็นทุกท้งนั้น ไม่ถูกยังไงมันเกิดคือมาตั้งอยู่แล้วก็ต้องกระทบกระเทือนมันเกิดคือมาตั้งอยู่แล้วก็ต้องแปรปวนไปต้องรับศูนย์้เป็นที่สุดนอกจากนั้นอีกตาหูจหมูกเลี้ยงกายมันกระทบอิทธาลม สิ่งที่พอใจสิ่งที่ยินดีชอบใจนั่นก็จำความดีนั้นติดไว้ในใจอยู่เสมอจะยืนเดินนั่งนอนไปมานึกตั้งหลายปีล่วงแล้วไปตั้งหลายปีก่อนนึกคิดถึงอยู่เสมอ ในการนึกคิดนั้นไม่ใจเป็นความสุขแต่ความหลงของคนนะเข้าใจว่าสุขคือคิดถึงอารมณ์ของเก่ามันเดือดร้อนเป็นทุกข์กรวนกระวายกระซับกระสายนั่นชื่งว่ามันเป็นทุกข์ตัวมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว ตาโฮจะหมูกรีากายมีตาก็มีโลกไว้สำหรับให้เจ็บให้ขันตา้ตตาแดงมีโลกไว้จามไว้นั่นท่านว่ยจะขุโรโครวมเรียกว่าโลกในตา มีหูก็มีโรคประจาอยู่ในตัวมีจมูก,ม,กมีลิน้นมีกายยิ่งมากมาย,ยเยอะเจ็บปวดนดนนี่สริพัดทุกอย่างโลกแสกโรคซึมโรคประจำตัวโลกแสกโรคซึมคือมันจรมา เป็นไข่เป็นหวัดเป็นหวัดเป็นไอสัตวแพททุกอย่างมันจอดมาเมื่อที่ก็จะขนานานับส่วนโลกของมันเองทันเด็กเกิดมามันได้โลกในตัวอยู่แล้วเจ็บปวดเมื่อยนั้นนี้ต่างๆเป็นโลกทั้งนั้นเป็นทุกข์ทั้งนั้น <c oughs> แก่เท่าชราสำรุดสุดทสงมันโลกไประจมามันทั้งนั้นแหะโลกทั้งหลายแล้วนี่แหละมันยากที่คนจะมองเห็นโดยสมากมองข้ามเชมมีตาเข้าใจว่าตาได้เห็น สิ่งที่ดีที่ชอบสิงนี่าเพลิดเพลินเะเริญน,นใจชอบออกชอบใจลืมคิดถึงเรื่องกลุงกนันามมีหูมีจมูกไม่ดีไม่กายก็เพลินตามหลงตามลืมมองกลงกุงมกันขามมีดีก็ต้องมีชั่วเท่าๆกันนั่นแหละ ้ยนนยิ่งจะร้ายกว่าชั่วัไยิ่งจะร้ายก็ดีทจำอีกอย่างมีตานี่ให้มองเห็นสิ่งสารพัดทางฟวงหมดถ้าไม่มีตาก็ไม่เห็นรูปเพือดเพลินเจริญใจนั้นสิ่งเพลินจเจริญใจนั่นแหละมันทุกข์ในนั้นเนี่ย ความเจริญใจนะั้นคือความทุกข์นั่นแหละมันเจริญตรงไหนมันชอบใจตรงไหนเห็นรูปสวยๆรูปงามๆรูปที่หน้าเพลิดเพลินเจริญใจความเพลิดเพลินเจริญใจนะั้นตัวนั้นแหละคือตัวทุกข์แต่เราไม่เห็นเราเห็นว่าสุขอยางอธิบายให้ฟังแล้ว มันไปติดไปคลองไปกอพันเป็นยินดีเพลิดเพลินนั่นนะแหละความทุกข์เพลินกับทุกข์นั่นตาเห็นเป็นสิ่งที่เราเพลิดเพลินเนจริญใจชอบใจอันนั่นก็เป็นทุกข์แล้วกลงกันข้ามอีก กานี้ไม่เห็นอนะาการนี้ก็เสียดายคิดถึงเรื่องอันที่เห็นนั้น,นที่เจริญใจที่ชอบใจนั้นนั้นเลยยิ่งทุกข์ใหญ่นอกจากนั้นอีกอันได้ตามาคอยบำรุงบำเรอรักษาการเจ็บการป่วยให้เล็กน้อย เอาแว่นมาสวมไว้สายตาสั้นบ่สายตาไม่เห็นสว่างสายตาสั้นเรียกว่าเป็นโรคก็หนึ่งแล้วนะระจำอีกแล้วนะท้องเอาแว่นตามาใสา่มาสวมเมื่อไม่มีแว่นมันก็ไม่เห็นหูก็เหมือนกันเมื่อไม่ได้ยินเสียงก็ต้องเอาเครื่องมาใสา่ ท่านถัหากว่ามันมีเครื่องสายมันก็ไม่ได้ยินนั่นเละมันกลุงมกันขามมันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ยังร้ายกว่าน,นั้นอีกเมื่อมันทุกข์ของเรามีหูได้ความสุขสบายมีตามีหูได้ความสุขสบายเวลามัน เ่อมเวลามันเสียเวลามันมีกลวริการเจ็บตาเจ็บแสนสาหัสมันควมได้มาไม่รู้จักเจ็บเวลามันได้มามันเจ็บเวลามันเป็นมาเวลามันป่วยมาเจ็บจนกระทั่งร้องครุขระเจ็บหูก็เหมือนกัน เจ็บฟันก็นเหมือนกันยิ่งแล้วเรามองเห็นได้ความดีในที่มันยังว่าท่นเจ็บเข้าใจว่าสุขเวลาทุกข์มันทุกข์ร้ายกว่าสุขนั่นอีกให้มองกลุก่นข้าอย่าไปเห็นแต่ทายเดียวไ่ว่า้ว่าทั้งหมดที่ได้มานี่แหะ เหมือนดางนั้นแหละให้คิดเดาเองตาหูจมูกเลี hey, it. It ้ยงกายใจให้คิดเดีเองคําว <break dancing> ่ากายเนี่ยม <iniz> ันมดทางกายมดทุกสิ่งทุกอย่างรวมในในกายนั้นเป็นโรคไข้ภัยไข้เจ็บตแตงสารพัดทุกอย่างมันหมดมันต้องทุกเดือดร้อนคนเราเมื่อจะตาย มันต้องเดือดร้อนเต็มที่กระซับกระสายสวนกระวายเดือดร้อนเต็มที่ท่านที่เขาเรียกว่าา่าแตกขั้นดับกระซับกระสายดินหล่นจนเต็มที่แล้วก็เมื่อาตาแตกมันก็หมดมันก็หมดกระวนกระวายกัน ไม่รู้สึกอะไรแล้วนั่นตอนนั้นมันจะตายแล้วทำไปยังโกวนกไว้ไม่ตายหรอกมันยังรู้สึกอยู่มหมดแล้วก็หมดความรู้สึกแล้วกัน,นั่นแะมันจะตายนะถาำยังไงล่ะคะนี่มันจําเป็นทุกคนและเกิดขึ้นมาตั้งแต่พระเจ้ามันเป็นต้นมา อรรมศาสตสดายอดเยี่ยมของโลกท่านก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันท่านเห็นแล้วท่านเห็นจริงแล้วท่านจึงสอนพวกเราเพื่อให้พวกเราเห็นตามท่านแล้วจะเอาไปไว้ไหนแล้วทุกขานี้เอาไปไหว้ไอ้ก็ไมไม่มีใครรับหรอกเออฝากใครไหว้ก็ไมรับ จะไปซื้อไปขายเข้าก็ไม่เอาทุกคนมันมีอยู่แล้วทุกคนเรื่องทุกทั้งหลายเลาวนี่เอาไปซื้อไปขายมันก็ไปเพิ่มทุกข์เขาอีกสิทุกอันหนึ่งแล้วกว็ทุกสองทุกสามเข้ามาเพิ่มไปอีกมันก็แย่สิไม่มีใครหลอกจเจา ้อนทุกกองทุกเมื่อผู้องค์เห็นเช่นนั้นแล้วจําเป็นจะต้องเข้ามาค้นข้าเห็นตัวทุกตามเป็นจริงดังที่ว่ามานี่ยฉันเห็นทุกตามเป็นจริงแล้วความสุขของพระองค์นั้นะม่นจะเกี่ยวข้อง ส่วนสุขของจิตเพราะเห็นทุกข์ทั้งหลายแล้วนั้นเป็นของเบิกบานทุกข์ก็เป็นเรื่องของทุกข์ส่วนจิตได้เป็นเครื่องเบิกบาในอยู่ในใจเพราะเห็นสภาพตามเป็นจิตพระอ,องค์อยางให้เห็นตามตอนนั้น ยิงอยู่แหละเมื่อยังมีชีวิตคือมีวิญญาณสัมผัสรู้ได้รูต้ต่างๆมันจะไม่ให้ทุกข์ไม่มีถ้าไม่ทุกข์พระองค์เจ้าก็ไม่นิพพานนั่นแหละการที่จะนิพพานในกเพรวันทุกข์นั่นแหะทุกข์ถึงที่สุดนั่นแหละแต่ทุกข์อันนั้น ไม่ได้เบียดเบียนพระองค์เพราะเห็นตามเป็นจริงเพ่งพิจารณาเห็นตามเป็นจริงพระองค์จึงคนจากทุกข์ได้พวกเราก็ลองดูทิท่านท้าตั้งสติพิจายรณาเห็นทุกข์ตามเป็นจริงแล้วทุกข์นั้นจะไม่ทับถมใจของเราเลย สติตัวนั้นแหละเป็นของดีเด่นขั่วมดทุกสิ่งทุกอย่างสตินั้นให้คุณถ่ายเดียวไม่มีโทษเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณร้วนแต่ไปโทษทั้งนั้นเวทนาความเจ็บปวดไม่อยู่ดีสบายได้อยู่ดีสบายก็ดีหรือิเฉยก็ดี เมื่อมันเฉยเฉยก็เฉยเอยู่หรอกแต่หาก็มันจะกลับมาเป็นเวทนาสุขทุกข์เขากลับยี่งยิ่งร้ายพกกเก่าอันนั้นมันกลับไปกลับมาไม่เหมือนสติสติตอนนี้ถ้าหากวัาควบคุมให้อยู่แน่วแน่ในใมีสติอยู่แล้วจะตั้งมั่นท้าวอนนีตลอดเวลา สัญญาความจดจำก็เช่นเดียวกันสังขารเนื้ยา้าอก็เช่นเดียวกันภูมิเรื่องแต่งสรรารพัดนิ่งทําให้มากมายทาให้ทุกข์มากเขากว่าอีกกว่านั้นอีกพ่อมีขันห้าเหล่านี้แหละมันยังทุกข์มากเมื่อพระองค์เมื่อเอาสติไปตั้งไว้ในขันห้าส่วนใดส่วนหนึ่งในรูปเวทนาสัญญ,ญาสังขารเนือนน้อเยื มันรู้เท่าเข้าใจตามจริงๆแล้วความทุกข์แกไม่ครอบงามจิตมันยากเหมันกันถ้าจะพูดทุกข์มีอยู่แต่ไม่สามารถที่จะครอบงามจิตมันยากพูดตรงนี้นยากที่จะเข้าใจหากเห็นด้วยตนเองเมื่อ,อไรแล้วนั่นนหะอ๋ออย่างนี้เราจึงจะพูดได้ออกปากไปอ๋อขึ้นมาแล้ว ติจึงว่าไม่มีเสียหายยิ่งตั้งไว้มากอะไรสติเข้เมแข็งอะไรไม่ให้อารมณ์ทั้งหลายนั้นมาย่ำยีเบียดเบียนได้ตั้งมัน่น่าไรยิ่งได้ความสุขมากถึงว่าพุทธศาสนานี้ รวมมงที่สติแห่งเดียวเทศมากมายวิืววัเท่าใดก็เอาเถอะรวมมงที่สติแห่งเดียวอรปรมาเดนะสามปมา่าเดทะท่านทั้งหลายจึงยังความไปประมาทเร่งพรอ้อมเถิดคือความม่ประมาทคือสติออนเดีเรื่องทั้งหลายลนั่น มันเป็นเรื่องปรุงแต่งเรื่องไปตามกิเลสเรื่องยุ่งเหยิง k า r กิเลสทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นก็เพราะไม่มีสติมีวานทั้งหลายจะเกิดขึ้กนก็เพราะไม่มีสติอารมณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นตามวัจจะาทางหกก็เพราะไม่มีสติ ข้สติไม่พอมีก็ไม่พอถ้าสตเขิก็ไปเพ่งพิจารณาแล้วเรื่องทั้งหลายนั้นหายหมดยังเหลือแต่สติอันเดียวสติกับจิตเลยเข้าไปอันเดียวกันสติคุ้มจิตนั้นไว้ที่แรกที่มันดิ้นโลนวุ่นวายต่างๆ คือตัวจิตดิ้นลนคุมอยู่นั่นน่ะไม่ให้มันส่งออกนอกคุมอยู่ในที่เดียวในจนกระทั่งมันอยู่สติท่านั้นเลยเข้ามาจิตจะเข้ามารวมสติไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวนั่นแหละตรงที่ยังจะเห็น ของจริงทุกทั้งหลายที่อธิบายทั้งหมดจะเห็นขึ้นตรงนั้นเนี่ยกันท่ายังไม่เดินถึงตรงนั้นตราบใดมันก็ยังหลงเชื่อตามมันอยู่ตอลอดเวลามันยุส่งเสริมไม่เห็นดีเห็นชอบให้เชื่อมันตามมัน แล้วก็หลงตามมันมันจะตีตั้งมันลงในสิ่งเดียวแล้วเขาถอนจากมันมาสติเขาจิตลวงเข้าไปแล้วก็เป็นอิสระในตัวจะมองเห็นสิ่งชั่วทั้งหลายที่เป็นมานั้นเป็นของหน้าทุเรศทุลังเป็นของหน้าเบื่อหนาย เห็นเหตุในหิตสลดสังเวชอาละเทศนาท่นนี้นะที่พูดมาทั้งหลายแล้วนั้นที่ว่าไม่เห็นไม่รู้ไม่เข้าใจตามเป็นจริงอันนี้พระเหตุที่เราไม่มีสมาธิ พัดสมาธิให้แน่วแน่พัดสมาธิให้มันเป็นสมาธิคือความแน่วแน่เป็นหนึ่งนั่นเรียกว่าสมาธิท่านไม่เห็นสมาธิตราบใจแล้วไม่เห็นตามเป็นจริงตราบ <c oughs> <c oughs> มันเคยเพลิดเพลินรุ่มหลงมัวเมามานมนาาต่เกิดมาแล้วแต่หลายภบหลายชาติแล้ว ยากที่จะทำใจให้อยู่เป็นสมาธิได้เหตนะุนั้นมาจึงไม่เห็นตานจริงมื่อไม่เห็นตาเป็นจริงกับคนก็หลงหมัวเมาอยู่ตามเรื่องสัดทั้งหลายที่มันเวียนว่ายแต่เกิดก็เพราะเหตุเอล่านี้แหละท่านทำสมาธิให้เป็น หนึ่งแน่วแน่ลงไปคิดออกจากสมาธิแล้วจะพิจารณาเห็นชัดตามเป็นจริงจึงจะตัดกระแสความกระวนกระวายเกี่ยวของข้าพันธ์วงมดพ้นจากทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนนักสอนหนาสอนสมาธิภาวนาให้เข้าถึงหลักอันหนึ่งเข้าถึงหลักอันหนึ่งแล้วตั้งมั่นอยู่ด้วยสติใจังเป็นหนึ่งแล้วมีสติยุทกเมือ่อจะคิดจะเนึกจะตึกตองอะไรต่าง ก็เห็นตัวมันอยู่รู้ตัวมันอยู่มันคิดดีหรือคิดชั่วคิดหยาบละเอียดไหนก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาความชั่วมันเป็นของน่าเกลียดพึงกลัวมันต้องชำระมันน่ะสิความดียังเป็นเหตุนะเพิดเพลิน ินในทางที่ชอบมันก็เป็นเหตุเพลิดเพลินสนุกสนานเมื่อความดีน,นั้นกขใไข่ใจยังไม่อยากได้ก็รักษาไว้แต่ดีมันเห็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาคิดชั่วแวบเดียวเสนอน,นั่นก็เห็นเป็นโทษใหญ่โตโหดทาง มันก็มีแต่ความดีความชั่วกับความดีมันหักล้างเข้ยู่ในตัวเมือ่อหักล้างเข้ยู่ในตัวเห็นชั่วมากเข้าไปมันก็หักล้างมากความชั่วนั้นออกไปออกไปมันก็เหลือแต่ความดีมันก ความสุขสบายเกิดขึ้นในที่นั้นนั่นแหละเราฝึกหัดอบรมนิสัยของเราอบรมใจของเราตรงนั้นแหละให้มันละชั่วให้มันเห็นความชั่วฝึกหัดนิดสัยใจสันดานของเราให้มันค่อยดีขึ้นเมื่อการ ลบล้างกันอย่างนี้เมื่อจิตเป็นสมาธิแนวแน่แล้วอย่าไปอยากรู้อยากเห็นนั้นมันหารู้คือมาเองจิตเป็นสรรมาธิไม่ใช่มันอยู่ตลอดเวลาอยู่พักหนึ่งหรือชั่วคู่เชื่วขาวแล้วมันจะต้องออกส่งสรายไปตามเรื่องส่งสรายาไปมันเห็นตามเป็นจริงแล้วค่ะนี้ ไม่เหมือนเมื่อไห่ฝึกฝนอบรมเมื่อไม่ฝึกฝนอบรมมันก็ทงสายเหมือนกันแต่มันเพลินมัวเมาขบควมมันสรงสายไปไม่ทราบว่าดีหรือชั่วการฝึกฝนอบรมแล้วมันดีเต็มที่เข้าถึงจิต เป็นอารมณ์มาเดียวแล้วมันสายออกไปค้านี่มันเป็นเรื่องสายไปหาปัญญามันอเกิดูบายปัญญามันยังสามารถรู้แจ้งเห็นจริงจริง้นนั้นได้เห็นนั้นจริงว่าฝึกหัดตรงสมาธินี่แหละให้มันคง จยได้มากสักเท่าไรไม่มีประมาณครับสมาธิมันมากกันเถอะไม่มีประมาณเรับเราไปใช้ไปสอยสิ่นหนึ่งต่างเดี๋ยวหมดไปสมาธิไม่พอเดี๋ยวหมดไปแต่วันหนึ่งวันหนึ่งเราหัดสมาธิม่มันน้อย ใช้ไปเลยหมดแั่วันหนึ่งวันหนึ่งเลยไม่เหลือให้มันเหลือส่วันหนึ่งมันเหลือไว้ทีนี้แต่หน่อยช้าสุไว้ทีจึงเรียกว่าภาวนาทำคงมเพียรมันธรรมที่ไม่มีมันก็ไม่ใช่ทำภาวนาคงมเพียรนะสิไม่เหลือไว้หาเงินหาทองก็ลองดูสิ หาวันใช้วันมันก็หมดท่านเลยไม่มีเหลือหาไว้เหลือไว้วันหนึ่งเดือนนิดเดือหน่อยมันก็หลายวันขึ้นกวมากสะสมขึ้นก็ยังค่อยมีค่อยรวยขึ้นสมาที่ก็เช่นด้านเหมือสกันเอาตั้งใจทำความเพียรทำภาวนาต่อไป